สวัสดีครับพี่น้อง นี่มาแข่งกีฬาเหรอวันนี้ ทำอะไร
เดินพาเหรด
เดินพาเหรด ไปถ่ายรูปกับวันใหม่ดิ ถ่ายรูปกับวันใหม่ดิ นี่วันใหม่
นี่ถือกับวันใหม่นี่แม่ ถือกับวันใหม่นี่ นี่มายืนทางนี้
โอเค
ขยับเข้ากัน ขยับเข้ากัน
<laughs>
ติดกัน ชิดกันแม่ ชิดกันแม่ นี่ ซี่กระตั้งออกไปทางนั้นแม่ เฮ็ด เอาหนึ่ง เออ นั่นละ ยิ้มหวาน
ยิ้มส้ม
เออ เก่งมาก ลงมา
นั่นแหละยิ้มส้ม
ลงมา ลงมา จับมือกันลงมา
ยิ้มแต่ละเที่ยตายีหมด เมื่อเช้าใส่รองเท้าอันคู่อันซื้อมาแพงๆ ย่างแต่สองเก้า
พี่น้อง บรรยากาศ เด็กน้อยมาเดินพาเหรดกีฬาสีครับผม กีฬาสีโรงเรียนบ้านดง ยังเกาะ เออ เดินพาเหรดก่อน จ้า ตอนนี้กำลังจัดแถว จัดแถว อยู่ศาลาลอย ครับผม อยู่ศาลาลอยข้างโรงพยาบาล หน้าโรงพยาบาลอำเภอเสลภูมิ เพิ่นกำลังถ่ายรูปจัดเตรียม ก็สิเดินไปโรงเรียนนะพี่น้อง เก็บบรรยากาศ นี่มาเดินพาเหรด นี่ อันนั้นหมู่เพิ่นครับ หมู่นี่นี่ อันนี้ก็วันใหม่ หมู่นี่นี่ เออ โอเค โอเค
ลูกข่อยก็สิเต้นอย่างเดียว
เออ เก่งมาก วันใหม่ไปถ่ายรูป
เดี๋ยวไปเดิน เดี๋ยวไปเดิน
เขาก็ถ่ายรูป อากาศก็เย็นๆ นี่พี่น้อง หนาวๆ นี่เด็กน้อย แต่งตัวน่ารักทุกคนเลยครับ โอ้ ใส่ต่ำหู นี่อนุบาล อนุบาลครับผม แม่ไปเลย แม่ไม่ไปถ่ายเหรอ
แต่ว่าให้แม่ถ่ายรูปให้ ถ่ายรูปผู้นี้เฮ็ดจังได๋เอา เนเน่ยิ้มหน่อย
ถ่ายรูปเด็กน้อยครับ
ไปดีๆ
เนเน่ เนเน่ กีฬาสีพี่น้อง กีฬาสี กีฬาสีเด็กน้อย แม่ครูเพิ่นกำลังจัดระเบียบ ได้เดินมาเลย